สวัสดีครับวันนี้จะมานำฝูงสัตว์และออกจากป่ากันนะครับ มีไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้เดี๋ยวเปิดโชว์ครับไดโนเสาร์นี้ อ่าแล้วยาวนี้เดินนี่ครับโอ้โหเด้ขยับหัวขยับหัว อ่าช้างแมมโม อ๋อ นี่มีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์วิ่งครับโอ้โอ้โอ้ โอ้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 วิ่งนะครับวิ่งนี้วิ่งนี้เอาวิ่งไม่ไปครับวิ่งไม่ไปแล้ว เจ้า Triceratops อ๋อ แล้วก็นั่นแถวน้อยเน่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  ไปครับเจ้ากระรอกครับกระรอก อ่า อ้าวกระรอกมายิงนะกระรอกมายิงนะ อ๋อมี หมาม่วง อ๋อ นี่กับหมาคนปุ้ย อ๋อนอนเห่ากันนี่นอนเห่ากันนี่อ๋อ อ่า มีอะไรอีกครับมีเป็ด อ๋อเป็ดตัวนี้ ตายหัวแล้วตายหัวแล้ว อ๋อ ไดโนเสาร์คอยาวเดินเข้าป่าเดินมาจากป่าเดินมาจากป่า ในครับมีหมู อ๋อหมู นี่บับเบิ้ลบี้ อ่าลิง โอ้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  โอ้ลิงยังไม่เต้นนะครับลิงยังไม่เต้นนะ อ๋อ มีอะไรอีกครับนี่ กอริลลายักษ์ตัวนี้ครับเน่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  อ๋อ เดินออกมาเดินออกมา อ๋อฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย